สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ บางครั้งเราล้างแก้ว แก้วเราก็จะไม่สะอาดเหมือนเดิมแบบซื้อมาเมื่อก่อนนะครับ ก็คือแก้วเราจะไม่เงางามนะครับ เขาก็จะมีคราบฝังแน่นติดอยู่ในแก้วนะครับ แบบนี้ครับ ไม่ค่อยเงานะครับ ซึ่งล้างก็ล้างไม่ออกนะครับ เป็นปัญหากวนใจของพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ซึ่งผมก็มีวิธีการล้างง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะให้คราบสกปรกเขาออกไปแบบง่ายดายนะครับ และให้แก้วเรากลับมาเงาเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือการใช้น้ำร้อนนะครับ เอาแช่น้ำร้อนไว้เลยครับเพื่อนๆ แช่ไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีหรือ หนึ่งนาทีนะครับ แล้วเราก็เอาออกมาเช็ดด้วยผ้าสะอาดนะครับ ใช้ผ้าที่ไม่มีขนนะครับเพื่อนๆ ครับ เราไปดูวิธีการทำเลยครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแช่กันเลยครับครับ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาแก้วออกมาครับ ระวังร้อนนะครับเพื่อนๆ ร้อนมากเลยครับ เราก็หาอะไรมาคีบนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดกันเลยครับเพื่อนๆ ใช้ผ้าที่สะอาดสะอาดนะครับ ผมก็จะใช้เสื้อที่สะอาดสะอาดเช็ดนะครับ ระวังร้อนนะครับ ร้อนมากเลยครับน้ำร้อนเขาก็จะสลายคราบสกปรกออกไปนะครับ และคราบฝังแน่น ทำให้แก้วเรากลับมาเงาเหมือนเดิมครับ เวลาใส่น้ำก็น่ากินครับเพื่อนๆร้อนมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็ได้แก้วที่เงาเหมือนใหม่ นี่นะครับ นี่ครับสะอาดมากเลยครับ เงาปิ๊งเลย นี่นะครับ เดี๋ยวขัดให้ดูอีกใบครับ ถ้าใช้ผ้าเล็กๆก็จะดีครับ ขัดง่ายครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ สะอาดเงางะเงาแล้วนะครับ นี่ครับ สะอาดกว่าเก่าเยอะครับ นี่ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วนด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ